เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เดียวมองตาไม่นั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
ทางลัดกลับบ้าน ในคืนที่มืดสนิทท่ามกลางสายลมที่พัดผ่านเย็นเยือกหญิงสาวชื่อ มินตรา กำลังขับรถกลับบ้าน หลังเลิกงานเธอเลือกใช้เส้นทางลัดที่ตัดผ่านป่าทึบเพื่อประหยัดเวลาแม้เพื่อนร่วมงานจะเตือนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ก็ตาม ถนนที่เธอขับผ่านเป็นเส้นทางแคบและเต็มไปด้วยหลุมบ่อต้นไม้ใหญ่สองข้างทางโน้มเข้าหากัน จนเหมือนเป็นอุโมงค์เมื่อเธอเปิดเพลงในรถเพื่อไล่ความเงียบ และเพิ่มความสบายใจแต่เสียงเพลงกลับไม่ได้ช่วยลดความรู้สึกอึดอัดในใจของเธอเลย เวลาผ่านไปไม่ถึง 20 นาทีมินตราก็เริ่มรู้สึกว่า เธอกำลังขับวนกลับมาที่เดิมหลายครั้งที่เธอจำจุดเดิมบนถนนได้เช่นกิ่งไม้ที่หักค้างอยู่กลางถนนและป้ายเตือน ระวังสัตว์ป่าที่ซีดจางเธอเริ่มหวั่นใจแต่ก็คิดว่าคงเป็นเพียงความบังเอิญ จึงพยายามตั้งสติและขับต่อไป เสียงในป่าค่อยๆ เปลี่ยนไปจากเสียงนกกลางคืน และจิ้งหรีดกลายเป็นเสียงแปลกๆ คล้ายเสียงกระซิบของใครบางคนมินตราลดเสียงเพลงในรถ และหันไปมองรอบตัว ใครอยู่ตรงนั้น เธอพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นเสียงเรียกชื่อเธอดังขึ้นมินตรา เธอหยุดรถอย่างกระทันหันใจเต้นแรงเหมือนกลองที่ถูกตีเธอรู้ว่า เธออยู่ลำพัง และไม่มีทางที่ใครจะรู้ชื่อของเธอได้ ใครน่า เธอตะโกนออกไปพร้อมเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือส่องไปยังป่าทึบแต่กลับไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดที่ลึกลงไปเรื่อยๆ เธอตัดสินใจขับรถต่อแต่ยิ่งขับไปเธอก็ยิ่งรู้สึก เหมือนกำลังวนอยู่ในวงกลมถนนยังคงเหมือนเดิมทุกประการไม่มีวี่แววว่าจะถึงทางออก ผ่านไปอีกสักพักเธอเริ่มเห็นเงาของบางสิ่งที่เดินผ่านหน้ารถอย่างรวดเร็วมินตราเหยียบเบรกทันที และมองออกไปแต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้เธอขนลุก เงานั้นไม่มีรูปร่างชัดเจน มันเหมือนกลุ่มควันสีดำที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วเข้าไปในป่า เธอกำลังจะโทรศัพท์หาคนช่วยแต่สัญญาณกลับขาดหายเธอพยายามทุกทาง ทั้งเดินออกมานอกรถ เพื่อหาสัญญาณและแม้กระทั่งตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือแต่ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทเหมือนป่ากำลังกลืนกินเสียงของเธอ ในที่สุดมินตราก็ตัดสินใจหยุดรถ และนั่งสงบสติอยู่ในนั้น แต่เมื่อเธอหันไปมองกระจก หลังเธอกลับเห็นเงาสะท้อนของบางสิ่งที่นั่งอยู่เบาะหลังเธอสะดุ้งสุดตัวและหันไปมองทันทีแต่เบาะหลังกลับว่างเปล่า เสียงเรียกชื่อเธอดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันใกล้จนเหมือนดังมาจากข้างหูเธอพยายามรวบรวมความกล้าและถามออกไป คุณต้องการอะไรจากฉัน เสียงนั้นหัวเราะเบาๆก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ตามมาสิ ก่อนที่เธอจะได้ตัดสินใจทำอะไรเงาลางๆนั้น ก็ปรากฏขึ้นข้างหน้ารถ มันยืนจ้องมาที่เธอเหมือนกำลังบังคับ ให้เธอต้องเดินตามเธอพยายามหักพวงมาลัยเลี้ยวรถกลับแต่เครื่องยนต์กลับดับลงอย่างไร้สาเหตุ เธอไม่มีทางเลือกนอกจากก้าวลงจากรถและเดินตามเงานั้นไป เมื่อมินตราก้าวลึกเข้าไปในป่าเธอพบว่าป่ามืดนี้มีบางสิ่งซ่อนเร้นอยู่ร่องรอยของเถาวัลย์และต้นไม้ที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เองทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกจับตามองขณะนั้น เองเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาจากเงาเดียว เสียงหนึ่งกล่าวว่า เธอจำไม่ได้ใช่ไหม เสียงอีกเสียงหนึ่งเสริม เธอต้องจำได้นี่คือกรรมของเธอ เธอพยายามไม่สนใจเสียงเหล่านั้น และเดินต่อไปแต่ทันใดนั้นเธอก็เห็นแสงไฟ จากกระท่อมเก่าที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าราวกับเป็นที่หลบภัยเธอตัดสินใจวิ่งไปหามัน แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปเธอพบชายชราคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกเขาเงยหน้ามามองเธอพร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ในที่สุดเธอก็มาถึงชายชรากล่าว คุณเป็นใคร แล้วทำไมฉันถึงมาตรงนี้ มินตราถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชายชราพยักหน้าและกล่าวว่า เธอไม่ใช่คนแรกที่มาและจะไม่ใช่คนสุดท้ายมีบางสิ่งในป่านี้ที่ต้องการตัวเธอบางสิ่งที่เธอทิ้งไว้ในอดีต มินตราสับสนเธอไม่เข้าใจสิ่งที่ชายชรากล่าว จนกระทั่งเขายื่นกระจกโบราณบานเล็ก ให้เธอเมื่อมินตรามองเข้าไปในกระจกเธอเห็นภาพตัวเองในวัยเด็กกำลังวิ่งเล่นอยู่ในป่าแห่งนี้เธอจำได้ว่าเคยมาเที่ยวที่นี่กับครอบครัวแต่มีเหตุการณ์บางอย่างที่เธอลืมไปนานแล้ว เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นรอบตัวเธอ พร้อมกับภาพหลอน ในกระจกที่เปลี่ยนเป็นใบหน้าของเด็กหญิงที่คล้ายเธอแต่กลับมีสายตาที่ว่างเปล่า ชายชราเตือนว่า เธอมีเวลาไม่นานหากเธอไม่แก้ไขสิ่งที่เคยทำไว้วิญญาณที่อยู่ในป่านี้จะไม่มีวันปล่อยเธอไป เธอเริ่มตระหนักว่าป่านี้เกี่ยวข้องกับความทรงจำที่เธอพยายามลืมมินตราจำได้ว่าครั้งหนึ่งเธอและเพื่อนในวัยเด็กได้หลงป่าที่นี่ และเกิดอุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้เพื่อนของเธอเสียชีวิตแต่เธอกลับไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ในขณะนั้นเองเงาลางๆจากป่าก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กระท่อมเสียงร้องเรียกชื่อเธอดังขึ้นพร้อมกันหลายเสียง และความทรงจำที่เธอพยายามฝังลึกก็กลับมาชัดเจนอีกครั้ง ชายชรากล่าวคำสุดท้ายว่า เธอจะปล่อยให้มันจบลงหรือจะเผชิญหน้ากับความจริงขึ้นอยู่กับเธอแล้ว เมื่อมินตราออกจากกระท่อมเธอต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณเด็กที่เธอเคยทอดทิ้งในอดีต และตัดสินใจที่จะขอขมาด้วยความจริงใจเรื่องราว จึงนำไปสู่บทสรุปที่เธอสามารถปลดปล่อยทั้งตัวเอง และวิญญาณจากพันธนาการในป่าแห่งนี้ แต่ป่ากลับไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆ หลังจากมินตราขอขมาวิญญาณเด็กเธอเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ดิน และเสียงลมที่หอบหวน จนเหมือนเสียงกรีดร้องเสียงชายชราแว่วเข้ามาในหัวเธออีกครั้ง ยังไม่จบเธอต้องพบกับพวกเขาทั้งหมด ทันใดนั้นเธอรู้สึกเหมือนถูกผลักให้วิ่งไปในความมืดเธอเห็นเงาร่างหลายสิบคนยืนรออยู่แต่ละร่างล้วนมีสายตาว่างเปล่า และค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เธอ